แอฟทักษอรโดนเมาท์เรื่องขับรถล่าสุดมีการแชร์คลิปความเรียบร้อยของแอฟออกมาก็ทำให้มีแฟนคลับหลายคนออกมาเมาท์รัวๆเลยว่าเห็นแบบนี้ตัวจริงขับรถเร็วมาก เรียกได้ว่าขับรถเร็วปานนักแข่งเลย งานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยล่ะค่ะว่าตัวจริงแม่แอฟขับรถเร็วมาก ซึ่งเรื่องนี้แม่แอฟก็เคยยอมรับด้วยตัวเองด้วย เพราะว่าแอฟเคยให้สัมภาษณ์ผ่านรายการ Fake or Not ในบางช่วงบางตอนว่าสมัยสาวๆ ถูกเพื่อนๆเรียกว่าน้องจืด แต่จะได้รับฉายาว่าน้องจืดขาซิ่งเพราะเป็นคนที่ทำอะไรช้ามาก แต่เวลาขับรถจะขับรถเร็วมาก แต่พอลงจากรถก็คือทำอะไรช้าเหมือนเดิมอีก ส่วนเรื่องเปิดเต็นท์รถเป็นความคิดตอนเด็กๆ ชอบขับรถ ก็อยากจะมีรถที่เราชอบไว้เยอะๆ แหมเป็นนางเอกสายหวานเรียบร้อยแบบนี้ แต่เรื่องขับรถแม่ไม่เป็นสองรองใครนะคะ พอขับรถเร็วจนหลายคนตามไม่ทันกันเลยทีเดียว ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของแอฟที่ทำแฟนๆเซอร์ไพรส์เลย